มนุษย์ที่ไหนมันจะลงมาที่ถ้ำได้
เห็น
พวกเจ้าพูดจาเหลวไหล
กุมภี วิมาลา
มนุษย์ที่ไหนมันจะลงมาได้
โส ภา ยอดยาง
เหลวไหล
นาง สวร
เจ้าพวกนี้นี่
รค์ เจ้าไกรทองพยองไปไกลกระชัน
นางตัวสั่นควันระรัวกลัว มนุษย์
เจ้าไกร ทองขนองยอดสวมกอดนิด
นางร้องหวีด
จิงรัด
สะบัด
ฉุด
ร้องเร
หม่อมีค่ะหม่
ยกผัว
อมช่วยทองด้วยค่ะหม่อม
ช่วยด้วยเมียมวยหมด
ปล่อยนะ ปล่อย หม่อมค่ะ
เป็นที่สุดแล้วนะ
ปล่อยนะ หม่อมค่ะหม่อม
ชา ละวัน
ไกรทอง ฟังดังใคร มาให้ แก้วไม่ผิดแล้วทำพรายที่ไม้
หม่อมค่ะหม่อม
มัน ร้องไปใหญ่ พี่ไม้ จองภัยพัน